สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวแปลกๆ ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะแปลกมากเลยแหละครับ และถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมได้รู้ถึงสาเหตุของมันเนี่ยว่าทำไมเจ้าสิ่งนี้เหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้นได้ ท่านผู้ชมอาจจะช็อกไปมากกว่าเดิมอีกนะครับ เรื่องราวนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนที่เรียกได้ว่าทางผู้เชี่ยวชาญเองเนี่ยก็ยังบอกเลยว่ามันไม่สามารถหรือมันไม่ควรสุดๆเลยอะที่มันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้ แบบมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันดูจะขัดต่อหลักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากเลย เพราะว่าที่จีนเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้มีกระแสไวรัลกัน กับการที่ว่ามีคนหนึ่งเนี่ยได้เอาไข่ห่านที่ได้รับมาจากเพื่อนที่เป็นเจ้าของห่านเนี่ยนะครับผมเอามาตอกดูครับ ปรากฏว่าไข่ออกมาเนี่ยเฮ้ยตอนแรกไข่ขาวออกมามันก็ปกติดี แล้วก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมคนนี้เองเนี่ยก็เคยเอาไข่จากไอ้เพื่อนคนนั้นที่เลี้ยงห่านมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็ปกติดี แต่กลายเป็นว่าไอ้ไข่ล็อตเนี้ยมันมีความแปลกไปนะครับเพราะว่าไข่แดงเนี่ยจากที่มันควรจะเป็นสีส้มๆถูกเปล่าปนเหลืองๆหน่อยอาจจะเข้มๆหน่อยนะไข่ห่านเนี่ยกลายเป็นว่ามันออกมาเป็นสีดำเลยนะครับเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็กลายเป็นกระแสดังขึ้นมาเลย แล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับถ้าเป็นประเทศไทยอ่ะคงคิดแล้วล่ะว่านี่คงจะเป็นลางร้ายหรือว่ามีคนทำของใส่เราถูกเปล่าแต่ที่จีนเองเนี่ยก็มีการตั้งทฤษฎีมามากมาย ซึ่งเรียกได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวกับไสยศาสตร์อะไร แต่พยายามจะหาเรื่องราวที่ว่าทำไมทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเหตุการณ์นี้มันถึงเกิดขึ้นได้ ก็ได้มีคนเนี่ยตั้งคำถามมาแบบว่าเออเจ้าห่านนี่มันอาจจะกินน้ำหมึกเข้าไปหรือเปล่านะครับผม หรือว่าเอ้ยมันต้องเป็นห่านที่ใจดำมากๆแน่ๆเลย อันนี้ก็เป็นอะไรแบบตลกๆกันไป แต่พอแบบมาหาข้อมูลจริงๆเนี่ยนะครับ กลับปรากฏว่าสืบค้นไปเนี่ยมันมีอยู่ สอง กรณีนะครับผมที่พอจะเป็นไปได้ โดยคนที่พยายามหาเหตุผลจากห่านที่แบบถูกเลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าเฮ้ยไอห่านพวกเนี้ยที่มันถูกเลี้ยงเอาไว้อะมันถูกเลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาติเท่ากับว่ามันเนี่ยอาจจะเดินไปกินอะไรบางอย่างมาหรือเปล่าแล้วทำให้ไข่ของมันเป็นสีดำนะครับ เช่นอาจจะไปกินผลมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนเนี่ยเอ้ยกินแล้วกินมากๆมันมีสี แล้วเป็นผลไม้ที่มีเมลานินสูง ก็เลยทำให้ไข่เนี่ยมันออกมาเป็นสีดำด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองครับ เพราะว่าตัวของเจ้าของห่านเนี่ยก็ได้บอกว่าตรงฟาร์มที่เลี้ยงเนี่ยก็มีไอ้ต้นมัลเบอรี่ดำเนี่ยนะครับผมปลูกอยู่เต็มไปหมดเลย ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นแต่เขาก็ไม่แน่ใจแหละว่ามันคือสาเหตุที่แท้จริงหรือเปล่า ที่ทำให้ไข่เนี่ยมันถึงออกมาเป็นสีดำแบบนี้ตามรูปเลยนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ได้มีคนเนี่ยไปถามผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าจริงๆแล้วไอ้คำอธิบายนี้เนี่ยว่าจู่ๆห่านน่ะจะไปกินมัลเบอรี่สีดำแล้วทำให้ไอ้ไข่เนี่ยออกมาเป็นสีดำอ่ะมันฟังดูแบบไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับผมแบบว่ามันไม่ได้มีหลักฐาน ไม่ได้มีข้อพิสูจน์ที่จะมาพิสูจน์ได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามันก็ไม่ใช่ไข่ห่านทุกใบ ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับผมมันก็มีแค่อีฟองนั้นนั่นแหละครับคือแบบว่ามันมีแค่ล็อตเดียวอ่ะไม่เยอะเท่าไหร่แต่โดยทั่วไปแล้วอะล็อตต่อๆมาก็ปกติดีนะครับทำให้จริงๆแล้วเนี่ยคำถามเนี่ยมันถูกเบี่ยงเบนไปนะครับผมจากประเด็นที่ตั้งกันขำๆแล้วก็ทฤษฎีวิทยาศาสตร์แปลกๆเนี่ยนะครับโยงไปถึงเรื่องที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในประเทศจีนและพยายามแก้ไขมานานแล้วด้วยนะครับนั่นก็คือปัญหามลภาวะนั่นเองนั่นแหละครับคือเหตุผลที่นักวิชาการเนี่ยได้ตั้งขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเหตุผลที่ไข่เนี่ยมันเปลี่ยนสีไปแบบนี้ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ธรรมชาติอะมันอาจจะเป็นเพราะมลภาวะจำนวนมากที่อยู่แถวนั้นหรือเปล่าแล้วก็ทำให้ห่านเองเนี่ยต้องอยู่กับมลภาวะมานานแล้วไม่ใช่แค่เพิ่งเจอแล้วเป็นอาจจะสะสมกันมาสะสมกันมานานมากๆทำให้เกิดความผิดปกติในร่างกายของห่านและรวมไปถึงสัตว์อื่นๆที่อยู่แถวนั้นด้วยแต่เราอาจจะไม่ได้เห็นนั่นเองครับจนมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แต่อย่างไรก็ดีนี่ก็เป็นเพียงแค่การสันนิษฐานเท่านั้นทำให้เรียกได้ว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะคิดถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นว่าจริงๆแล้วไอ้ปัญหาเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลกับแค่มนุษย์อย่างเดียวไงมันส่งผลกับสัตว์อื่นๆด้วยแล้วมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตหรือเกิดความผิดเพี้ยนเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ไปนั่นเองครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมไอ้ไข่ห่านอันนี้มันถึงกลายเป็นสีดำได้นะครับก็เรียกได้ว่านักวิชาการเขาก็ตั้งเหตุผลมาอย่างนี้แล้วก็มีคนธรรมดาเนี่ยได้ตั้งเหตุผลขึ้นมาพยายามตั้งกันมานั่นแหละก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องแปลกๆแล้วกันที่ผมมาเล่าให้กับทุกคนฟังเห็นว่าเออว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราเห็นได้กันในทุกวันแล้วลองคิดภาพถ้าเกิดขึ้นที่ไทยนะโอ้โหแน่นอนละโดนทำของใส่แน่ๆนะครับผมต้องไปแก้บนแก้ของอะไรอีกเต็มไปหมดเลยครับถูกปะถ้าเกิดขึ้นที่ไทยเนี่ยโอ้ผมคิดมาได้เรื่องเดียวเลยนะท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ